สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG-su นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในของรถ L-Feng นะฮะที่มันมา สองสาม วันที่แล้วแหละนะครับ มันมาปุ๊บแล้วมันก็หายปักแล้วบางคนก็สุ่มแล้วสุ่มได้บางคนก็สุ่มไม่ได้นะ เกิดจะสุ่มได้แล้วแต่มันหายนะครับ สรุปว่าคือตอนนั้นเหมือนเขาจะเอาเข้ามาวางขายผิดวันนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วมันก็เอากลับมาขายใหม่นะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการรีวิวในของตัวรถ L-Feng ให้ทุกคนดูมีหลอดอยู่เอ่อเหลืองอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็หลอดเฉพาะของรถอยู่ที่ หกสิบเอ็ด สุ่มมาเลยตาแรกครับหนึ่งช่องครับผมตาที่สองนะฮะช่องที่สองมาแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้รถคันนี้มันจะมาแบบ คือตอนที่มันมาให้เราสุ่มแรกๆเนี่ย มันมาให้เราสุ่มโดยใช้หลอดหลอดฟรีอ่ะหลอดฟรีอ่ะนะหลอดฟรีนะฮะแต่ตอนนั้นน่าจะบั๊กหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เลยมาทำให้เราสุ่มแบบใช้หลอดเติมแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าสุ่มแล้วมันเป็นหลอดฟรีแต่ถ้าเราสุ่มมันจะมันจะให้เราซื้อหลอดหลอดเหลือง เออ น่าจะบั๊กแหละตอนนั้นน่ะ น่าจะบั๊กแล้วตอนนี้มันก็ให้เราสุ่มแบบใช้หลอดเติมแล้วนะครับ ก็คือต้องเติมนั่นแหละ ดูนะครับว่าผมจะหมดประมาณเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วห้าช่องแล้วนะครับ ทุกคน ว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมมีเนี่ย ร้อยกว่าหลอดเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้ประมาณกี่ช่องนะ แล้วถ้าเราสุ่มได้แล้วผมจะตีให้นะครับว่าหมดประมาณกี่หลอด อ่าใช้ประมาณกี่เพชรถึงจะได้ในของรถ L-Feng คันนี้ เรียกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ แรงอยู่นะ ซื้ออีกเก้าสิบเก้าหลอดครับลุยกันเลยนะฮะ ปื๊ดช่องที่เจ็ดมาแล้วช่องที่แปดครับไม่มายังไม่มาแปดโอ้โหไม่มาครับไม่มา ผมว่าน่าจะโดนประมาณสี่ร้อยหลอดแน่เลยฮะตอนนี้ ย้อยตอนนี้คือหมดไปแล้วสองร้อยห้าสิบหลอด มาแล้วว่ะเลยสองช่องครับสองช่อง อีกสองช่องเท่านั้นนะฮะ แต่เป็นสองช่องที่ค่อนข้างจะเจ็บมากด้วย อืมไม่มาครับอือหือจี๊บเลยอีกเก้าสิบเก้าหลอดนะครับ <coughs> ลุยกันต่อฮะตอนนี้ผมก็หมดไปแล้วนะฮะสามร้อยห้าสิบหลอดแล้ว เออมาแล้วว่ะสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับ สามร้อยห้าสิบเอ็ดหลอดนะถ้าผมสุ่มทั้งหมดเนี่ย โอ้โหพี่ครับมาเหอะโอ้ย นิดเดียวโอ้ยเฮ้ยสองรอบสุดท้ายนี้ต้องได้ครับอือไม่อ่ะไม่อ่ะขอรอบนี้เหอะนะมามา มา โอ้ยโอ้ยมัน มันต้องอย่างนี้ครับทุกคน โอ้ไม่เกลือฮะ <laughs> เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ครับหวานเจี๊ยบเลยครับแหมเป็นยังไงบ้างล่ะ หวานไม่หวานไม่รู้อ่ะตอนคือผมหมดแค่สามร้อยห้าสิบเอ็ดหลอดเท่านั้นนะครับ เน่าไม่เยอะครับแล้วถ้าตีเป็นเพชรประมาณกี่เพชรเหรอ มาเดี๋ยวผมจะตีให้ดูถ้าตีเป็นเพชรเนี่ยผมจะหมดอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด เพชรครับหรือก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย เพชรครับครับอันนี้แบบรวมหลอดฟรีที่มันแจกแล้วก็ได้รับมานะหลอดฟรีด้วยนะครับรวมเลยนะแจกแบบถ้าหลังจากกิจกรรมเนี่ยเออคือมันจะไม่มีหลอดฟรีแล้วไงก็ผมก็รวมเลยนะครับรวมหลอดฟรีเลยนะถ้าเกลือกว่านี้ มีสี่ร้อยหลอดอ่ะสี่ร้อยกว่าหลอดอ่ะหนึ่งหมื่นเพชรแน่ๆนะสำหรับใครที่เกลือนะครับแต่ผมโชคดีไงหวานเจี๊ยบ เอาพาทุกคนมาดู skill ในของ L-Feng กันเลยนะครับ ก็สามารถปล่อย nitro ในทางเร่ง speed ได้นะครับเมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะ nitro ความเร็วสูงสุดของอ่าทางเร่ง speed นะความเร็วจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสองครั้งที่เข้าสู่ทางเร่ง speed นะครับความเร็วจะได้รับ M Tank อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับทุกๆ สิบสอง ครั้งที่เข้าสู่ทางเร่ง speed ความเร็วหรือใช้ mini boost ความเร็วสูงสุดพื้นฐานเพิ่มขึ้นเป็น หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน หก วินาทีและไนโตรอัตโนมัติ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับเราไปทำการปรับแต่งในของตัวรถ L-Feng กันเลยดีกว่าว่าปรับแต่งทางด้านสายไหนกันบ้างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการอัพในของตัวชิปสักครู่นะครับ ตัวเครื่องอัพไปทางด้านสายขวานะครับ ส่วนล้อทางด้านซ้ายครับเชื้อเพลิงสายเดียว M เอ่อเทโบนะครับซ้ายครับ M Tank ซ้ายครับเอาใหม่รอบนะครับตัวเครื่องสายขวา ล้อซ้ายสุดครับเชื้อเพลิงสายเดียวเทโบซ้ายสุดครับ M Tank ซ้ายสุดครับมา test ความเร็วให้ทุกคนดูกันวิ่งด้วยความเร็วตามปกติ อยู่ที่ สองร้อยสามจุดสี่ ครับถือว่าแรงนะครับของ ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้า นะครับถือว่าแรงนะฮะ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม นะฮะอุ้ยแรงนะแรงนะเอาเรื่องนะฮะเร็วสูงสุดนะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ปกติ skill นะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสามจุดสาม หรือเปล่านะครับโคตรแรงเลยนะฮะ ถ้าในตัวเพียวๆจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่วิ่งในตัวเพียวๆอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมทำการ test มาละเดี๋ยวเอาไปเล่นให้ดูเลย ไม่รู้ว่าใน rank จะหาห้องเจอหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะฮะ แรงอยู่ที่ สี่เก้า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  แล้วตาแรกมันก็ให้เราเล่นสนามนี้เลยครับ ถ้าเป็นรถเลี้ยง boost มันค่อนข้างดีแต่มันก็เหมาะกับรถที่ เน้นทางด้าน speed หรือว่าทางเร่งความเร็วเหมือนกันนะครับก็คือรถคันนี้ L-Feng นะฮะมันก็เหมาะเหมือนกันแต่รถเลี้ยง boost มันอาจจะเหมาะกว่า ถึงจะเหมาะขนาดไหนนะครับ แต่ก็อยู่ที่ฝีมือนะครับทุกคน โอ้โหแรงจังตึงฮะ ในโต เก็บในโต อืม อุ้ยอุ้ยเล่นผิดแล้วครับเหยียบแท่ง speed แล้วรถมันแรงครับ เห็นไหมเหยียบแท่ง speed แล้วรถโคตรแรงเลย แต่สู้กับรถ เอสตันไม่ไหวฮะเอสตันโหดเกิน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เอสตันเป็นรถเลี้ยงโบ๊ทไง โอ้ยบูทบูทไม่ยาวนะ บูทไม่ยาวนะครับ L-Feng นะครับบูทไม่ยาวเพราะว่า ไม่ใช่รถเกี่ยวกับการเลี้ยงบูทหรอกเนาะ บูทค่อนข้างสั้นนะฮะ มันเป็นรถทางเล่น speed เอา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 เอสตันเหรอครับเอสตันเหรอครับ รถ meta ครับเออันดับสอง เจอ L-Feng หน่อยเป็นไง โอ้ยอย่างโหด อันนี้เป็นตาแรกด้วยนะ เฮ้ย โหดจัด S I S O S สิบสี่ โอ้ยมีมีคนพลาดมีคนพลาด นะบุตบุตสั้นนะเออบุตสั้นนะครับ L-Feng รถบุตสั้นนะแต่ ทางเร่ง speed อ่ะมันเหยียดแล้วมันแรงไง เออข้อเสียก็คือ boost สั้นนะครับในของรถ S R L-Feng ครับไม่เป็นไรมีบัก กันแต้นอยู่เราจะโชว์ตก ที เจ็ด นะฮะอยู่ข้างๆผมเนี่ยเห็นไหม เราจะโชว์รถใหม่ตก ที เจ็ด นะฮะทุกคน L-Feng มาแล้วครับ เป็นรถที่มันไม่เหมาะกับด่านนะไม่เหมาะเลยเพราะสนามแบบเนี้ย สนามต้นเกมเนี่ยมันไม่เหมาะเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีทางเล่น speed เนี่ยคือ พูดได้คำเดียวว่าไม่เหมาะก็โคตรเลย คือเล่นมันค่อนข้างเสียเปรียบอะถ้าไม่มีทางเล่น speed อะ เออมันเป็นรถที่ค่อนข้างเจาะจงด่านนะ แต่ไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ ที เจ็ด ก็เอาลง ใครเขากลัวอุ้ย ที เจ็ด ที เจ็ด โอ้โหเมื่อกี้ ที เจ็ด จะชนเราฮะ แต่เสียใจจังเลยฮะมันพลาดครับมันพลาด เป็นไงเป็นไงเออตามมาเด้ตามมาเด้เอาเด้เอาเด้ ใครกลัวใครกลัว ใครกลัวใครกลัว ที เจ็ด เหรอครับ ที เจ็ด เหรอครับ ที เจ็ด เหรอครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งกระตุกจัด โอ้โห กระตุกอะครับพี่ โทรศัพท์กระตุกอ่ะ กระตุกนิดเดียวคือกาจังหวะในการเข้าโค้งไม่ได้อะเสียจังหวะโดนมันแซงเลย <laughs> ก็คือมันไม่เหมาะไงไม่ไม่มีทางเล่น speed อะรถเรามันไม่แรงอะ เหมาะสุดแล้วสนามนี้กับรถคันนี้นะฮะ ดูนะไม่เชื่อไม่เชื่อนี่ได้ในโตมมาเลยเห็นไหม นี่นี่ได้เอ็มแทงมาเลย เป็นไงเป็นไง เอามาแทง ที สาม กับลูน่าได้เลยนะถ้าใครไม่มีอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับลูน่ากับ ที สาม อ่ะคันนี้ สู้ไม่ได้ครับลูน่า ที สาม ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ นี่นี่ อือหืออือหือ อือหืออย่างแรงครับพี่น้อง เป็นไงบอกแล้วว่าถ้าเป็นสนามของมันมันแรง อุ้ยพลาด เหยียบทาง speed ในใช้ในโตทางแท่ง speed ได้เป็นไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืดอืดอืด ว้ายชน W C W W เก็บในโตมา มันแทงมา อะไรนะเหยียบแท่ง speed โคตรแรงเลยครับพี่ เออ เหยียบแท่ง speed แรงโคตร ไอ้ boost ไม่ค่อยยาวอ่ะครับพี่ ก็จะเลี้ยง boost ยากหน่อยนะ แต่ถ้าเหยียบแท่ง speed นี่คือแรงมากครับ มาสรุปในของตัวรถ L-Feng กันเลยดีกว่าว่าจากความรู้สึกที่ผมเล่นมานะอันนี้ความรู้สึกของผมโดยเฉพาะล้วนๆเลยนะครับ ในของตัวรถนะครับ skill ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะถ้าเป็นพวกสนามทางเล่น speed เนี่ยคือดีมากแต่ถ้าไม่ใช่ก็คืออาจจะไม่ เรียกว่าเล่นได้แต่มันไม่ได้ แรงอะไรขนาดนั้นคือแทบจะสู้คนอื่นยากนะฮะเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องการเก็บในโตเก็บในโตก็ถือว่าเก็บง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไร ถ้าทางเล่น speed เนี่ยก็ถือว่าง่ายเลยแหละแต่ถ้าไม่ใช่ทางเล่น speed ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเก็บง่ายนะฮะความแรงเนี่ยอัตราเร่งนะครับถือว่าดีนะครับอยู่ในระดับดีเลยอัตราเร่งเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนระยะในโตกลางๆครับ mini boost ค่อนข้างสั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ล้วนเลี้ยง boost อยู่แล้วเนาะ boost ค่อนข้างสั้นนะครับส่วน ความเร็วสูงสุดเอาเรื่องไม่ธรรมดาฮะ จากความรู้สึกที่ผมเล่นมาเนี่ยผมให้รถคันนี้อยู่ในระดับดีมากครับ แต่นะครับมีแต่ด้วย แต่เฉพาะด่านเท่านั้นนะฮะ <laughs> มันไม่แค่มันไม่ครอบคลุมทุกสนามนะ เหมือนอ่า S Phantom รถ S Phantom อ่ะโนหนึ่งนะครับ ดีสุดแล้วคันนี้ผมให้อยู่ในระดับดีมากครับ ไม่ได้ติด top meta อะไรประมาณนั้นนะ จากความรู้สึกผมนะฮะ และทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวตามนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับใครที่ถามช่วงก่อนเนี่ยนี้ว่าพี่ครับรีวิวหน่อยครับ คือมันเอามาแล้วมันก็เอากลับอ่ะคือสุ่มไม่ได้ ตอนนี้มันเอามาละสุ่มเป็นที่เรียบร้อยก็รีวิวละอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม